ไอ้ยศทำไมเองไม่บอกป๋าตั้งแต่แรก ว่าไปมีเรื่องกับบ้านผีสิง ทำเอาป๋าต้องเพ่นหนีแทบไม่ทัน เสียเหลี่ยมนักเลงใหญ่ป่นปี้หมดเฮ้ย
ป๋าไปคนเดียว แต่มันพาพรรคพวกมาช่วยอีก2 คน เลยกลัวโดนลุมกินโต๊ะใช่ไหมล่ะ บ้านไอ้โชติมีผีสิงซะเมื่อไหร่ล่ะ มาถ้าใจไม่ถึงฉันจะไปเป็นเพื่อนเอง ดูสิว่ามันจะแน่สักแค่ไหนเชียว
ไอ้ยศเพิ่งเสพยาบ้าไป2 เม็ด เลือดบ้ากำลังฉีดพล่าน ลืมสนิทว่าขาตัวเองเข้าเฝือกอยู่ หันไปคว้าไอ้ดาบคู่ชีพวิ่งกระโผลกกระเพกจากห้องเช่า ฝ่ายไอ้ยงกลัวเสียหน้า ก็วิ่งตามลูกชายไปติดๆพลางคิดอยู่ในใจ ถ้าไม่ใช่บ้านผีสิงจริงอย่างที่ไอ้ยศมันว่า งั้นไอ้ผอมที่ใส่ชุดดำ2 คนนั่นก็คงเป็นนักมายากล เล่นกลเห็นไปว่าเป็นผีหัวขาด